สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Goal Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราได้ให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด วันนี้มีบอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ สี่ คู่ด้วยกันนะครับ โดยเริ่มต้นที่คู่แรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นการพบกันระหว่าง เอ ซี มิลานปะทะกับเฟเยนูร์ด คู่ถัดมานะครับเป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้าปะทะกับโมนาโก คู่ถัดไปนะครับเป็นศึกระหว่างอตาลันตาปะทะกับคลับบรูชนะฮะ และคู่สุดท้ายนะครับเป็นศึกระหว่างบาเยิร์นมิวนิกปะทะกับเซลติกครับ
วันนี้ครับ Goal Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละสิบตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Goal Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย สิบท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีหนึ่งตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Goal Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่าง เอ ซี มิลาน จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเฟเยนูร์ด เอ ซี มิลานอยู่อันดับที่ แปด ของตาราง โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ แปด แพ้ ห้า ยิงได้ สามสิบห้า เสียไป ยี่สิบสี่ ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งเฟเยนูร์ดนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ ห้า ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ สี่สิบหก เสียไป ยี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ เสมอ สอง แพ้ สาม คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา หนึ่ง ครั้งนะครับ เป็นเฟเยนูร์ดที่เอาชนะไปได้ในอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ เอ ซี มิลานเจ้าบ้าน เกมล่าสุดเพิ่งแพ้เฟเยนูร์ดมาในอาทิตย์ที่แล้ว สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีรูเบน ลอฟตาชีก อเลสซานโด ฟลอเรนซี วอร์เรน บอนโด อีเมอร์สัน ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เอ ซี มิลานจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นฟิคาโย โทโมริ คายวอลเกอร์ แดนกลางจะใช้เป็นยูซุฟ โฟฟาน่า ยูนุส มูซา แนวรุกจะใช้เป็นคริสเตียน พูลิซิช แทมมี่ อับราฮัม ส่วนเฟเยนูร์ดผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะ เอ ซี มิลานมานะฮะ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีจอร์แดนโลทอมมา คาวินสเต็ง บาร์ตนิวคูป เกอร์โนทาวเนอร์ ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เฟเยนูร์ดจะมาระบบ สี่ สาม สาม แนวรับจะใช้เป็นดาวิดฮันโก โทมัสเบเลน แดนกลางจะใช้เป็นควินเทนเทมเบิล จาคูปโมเดอร์ แนวรุกจะใช้เป็นอันโตนี่มิลัมโบ อายาเซอูเอดะนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเฟเยนูร์ดที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head ที่เจอกันมา โดยเอาชนะไปได้ในเกมล่าสุด ส่วนฟอร์มปัจจุบันเฟเยนูร์ดเพิ่งไปชนะมานะครับ โดยชนะมาแล้ว สอง เกมติดต่อกัน ส่วนทาง เอ ซี มิลานนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา โดย เอ ซี มิลานจะต้องพยายามทำให้ได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตู เพื่อเสมอและมีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับ เนื่องจากในนัดแรกของพวกเขานั้นแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ การเล่นในบ้านของมิลานนี้จะเป็นข้อได้เปรียบ แต่เฟเยนูร์ดก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับ และมีความมั่นใจจากชัยชนะในนัดแรกมา เกมนี้ผมแอบลุ้นไปทาง เอ ซี มิลานนะครับ เพราะได้เล่นในบ้าน ฟอร์มปัจจุบันจะมีสะดุดแพ้มาในเกมล่าสุด แต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านนะครับ ยังไงก็ต้องชนะเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ เกมนี้นะครับจะเป็น เอ ซี มิลานที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาด เอ ซี มิลานชนะเฟเยนูร์ด สองต่อศูนย์ มาที่คู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบนฟิก้านะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโมนาโกนะฮะ ปัจจุบันนะครับเบนฟิก้าอยู่อันดับที่สองของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ ยิงได้ สี่สิบเก้า เสียไป สิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้าต่อศูนย์ นะครับ ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งโมนาโกนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ หก ยิงได้ สามสิบเจ็ด เสียไป ยี่สิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้าต่อศูนย์ นะครับ ชนะ สอง แพ้ สาม คู่นี้นะครับ เฮดทูเฮดเคยเจอกันมา ห้า ครั้งนะครับ เป็นเบนฟิก้าที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ เบนฟิก้าเพิ่งไปเอาชนะโมนาโกมา หนึ่งต่อศูนย์ ในอาทิตย์ที่แล้วนะฮะ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเตียโก้กูเวีย เรนาโตซานเชส อังเคลดิมาเรีย อาร์เธอร์ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เบนฟิก้าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นนิโคลัส โอตาเมนดี อันโตนิโอซินวา แดนกลางจะใช้เป็นลูอิส ฟลอเรนติโน ออคัน ก๊อกคู แนวรุกจะใช้เป็นแวนเจลิส พาฟิลิสนะฮะ มาดูทางฝั่งโมนาโกกันบ้างนะครับ โมนาโกเพิ่งไปแพ้เบนฟิก้ามานะครับในเกมล่าสุด สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีจอร์จ อิเลนิเคนา โฟลาริน บาโคกุล วิลฟรีด ซินโก้ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ โมนาโกจะมาระบบ สี่ สี่ สอง แนวรับจะใช้เป็นคริสเตียน มาวิซ่า ทิโลเคลเลอร์ แดนกลางจะใช้เป็นเดนิส ซาคาเรีย มากัสซา ซุงกูตู แนวรุกจะใช้เป็นบิล เอมโบโล มิก้า ไมบิเลนะฮะ คู่นี้นะครับเป็นเบนฟิก้าที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head ที่เจอกันมา โดยเอาชนะไปได้ถึง สี่ ครั้ง ส่วนเบนฟิก้านะครับมีความได้เปรียบจากการชนะในนัดแรกมา หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ และจะได้เล่นในบ้านของตัวเองอีก ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญ โมนาโกจะต้องพยายามทำประตูให้ได้อย่างน้อยหนึ่งลูกเพื่อเสมอและมีโอกาสเข้ารอบต่อไป แต่การขาดผู้เล่นสำคัญหลายคนอาจส่งผลต่อฟอร์มการเล่นของทีมนะฮะ เกมนี้แอบลุ้นไปทางเบนฟิก้านะครับ คิดว่าจะเปิดบ้านเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ เกมนี้จะเป็นเบนฟิก้านะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะฮะ สกอร์ที่คาดเบนฟิก้าชนะโมนาโก สองต่อหนึ่ง มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างอตาลันตานะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากคลับบรูชนะฮะ อตาลันตานะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ สาม ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัด ชนะ สิบห้า เสมอ ห้า แพ้ สี่ ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป ยี่สิบหก ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ส่วนทางฝั่งคลับบรูชนะครับ ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ สิบห้า เสมอ หก แพ้ สี่ ยิงได้ ห้าสิบสี่ เสียไป ยี่สิบแปด ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา หนึ่ง ครั้งนะครับ เป็นคลับบรูชที่เอาชนะไปได้เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับอตาลันตาเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้คลับบรูชมาในเกมล่าสุด สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีโอดิลองโคซูนู เกียนูกาสคามาก้า จอร์จิโอสคาวินี อเดโมล่าลุกแมนที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บอตาลันตาจะมาระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง แนวรับจะใช้เป็นเบลัสจิมสตี้แดนกลางจะใช้เป็นเอเดอร์สัน มาเทนเดรูนแนวรุกจะใช้เป็นชาวเดอแคทแลหน้าเป้าเป็นเมเทโอเลเตกีนะฮะมาทางฝั่งคลับบรูชกันบ้างนะครับคลับบรูชเพิ่งไปชนะอตาลันตามาในเกมล่าสุด สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนคลับบรูชจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นแบนดอนเมเชล โจเอล ออโดเนส แดนกลางจะใช้เป็นอาดอนจาซารี ราฟาเอล โอเดนิก้าแนวรุกจะใช้เป็นวานาเคนฮัน เฟอร์รัน จุสกานะฮะ คู่นี้นะครับเป็นคลับบรูชที่เอาชนะไปได้ในเกมแรกนะครับจึงกุมความได้เปรียบไว้ ส่วนอตาลันตานะครับต้องเผชิญกับความท้าทายในการตามหลังหนึ่งประตูต่อสองนะครับจากนัดแรก และจะต้องพยายามทำประตูให้ได้อย่างน้อยหนึ่งลูก เพื่อเสมอและมีโอกาสเข้ารอบต่อไป การเล่นในบ้านของอตาลันตานะครับเป็นข้อได้เปรียบ แต่คลับบรูชก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีนะครับและมีความมั่นใจจากชัยชนะในนัดที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าเกมนี้ยังไงก็เป็นอตาลันตานะครับที่จะเปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดอตาลันตาชนะคลับบรูชสองประตูต่อศูนย์ มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเซลติก ปัจจุบันนะครับบาเยิร์นมิวนิกอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ หกสิบห้า เสียไป สิบเก้า ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะมา ห้า นัดรวดเลยนะฮะ มาดูฝั่งเซลติกทีมเยือนกันบ้างนะครับ เซลติกปัจจุบันอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตารางนะครับ โดยแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัด ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยิงได้ เจ็ดสิบสาม เสียไป สิบสอง ประตู ฟอร์มการเล่น ห้า หลังสุดนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง คู่นี้นะครับ Head to Head ห้า หลังสุดที่เจอกันนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เอาชนะไปได้ สี่ ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งไปชนะเซลติกมาในเกมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเจาปาลินยา อัลฟอนโซ เดวี ดานิเอล เปเรสที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ บาเยิร์นมิวนิกจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะใช้เป็นคิมมินแจ อูปาเมกาโน แดนกลางจะใช้เป็นจอชัวคิมมิก จามาลโมเซล่า แนวรุกจะใช้เป็นไมเคิลโอลิเซ่ หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับ มาดูทางฝั่งเซลติกกันบ้างนะครับ เซลติกเพิ่งไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาในเกมที่ผ่านมานะฮะ สภาพทีมเกมนี้จะไม่มีเจมส์ฟอเรสที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เซลติกจะมาระบบ สี่ สาม สาม แนวรับจะใช้เป็นคาร์เตอร์คาเมรอน อัสตันทูสตี้ แดนกลางจะใช้เป็นคาร์ลัมแม็กเกเกอร์ อาร์เน่เองเกิลนะฮะ แนวรุกจะใช้เป็นมาเอดามไดเซน อดัมไอดานะครับ คู่นี้นะครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่ดูดีกว่านะครับจาก head to head ที่เจอกันนะครับโดยเอาชนะไปได้ถึง สี่ ครั้งนะครับส่วนฟอร์มปัจจุบันนั้นบาเยิร์นมิวนิกเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด โดยชนะมาแล้วติดต่อกัน ห้า เกมเลยนะครับส่วนทางเซลติกนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา เกมนี้นะครับผมคิดว่าเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่มีความได้เปรียบจากชัยชนะนัดแรกสองต่อหนึ่งนะครับและจะได้เล่นในบ้านของตัวเอง ซึ่งจะเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญนะครับเซลติกจะต้องพยายามทำให้ได้อย่างน้อยหนึ่งลูก เพื่อเสมอและมีโอกาสเข้ารอบต่อไป แต่การขาดผู้เล่นที่สำคัญอาจส่งผลต่อการเล่นของทีมนะครับ เกมนี้จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะครับ สกอร์ที่คาดบาเยิร์นมิวนิกชนะเซลติกสองต่อศูนย์ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะครับ โดยคู่ที่ผมจะเลือกให้ เอฟ ซี ทุกท่านทายสกอร์นั้นก็คือศึกระหว่างบาเยิร์นมิวนิกปะทะกับเซลติก อย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนบอลเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์ จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมได้ให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั่นคือ เอ ซี มิลานปะทะกับเฟเยนูร์ด คู่นี้ผมให้เป็น เอ ซี มิลานชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับ คู่ถัดมานะครับเป็นเบนฟิก้าปะทะกับโมนาโก คู่นี้ผมให้เป็นเบนฟิก้าชนะไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งนะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นอตาลันตาปะทะกับคลับบรูช คู่นี้ผมให้เป็นอตาลันตาชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ และคู่สุดท้ายเป็นบาเยิร์นมิวนิกปะทะกับเซลติก คู่นี้ผมให้เป็นบาเยิร์นมิวนิกชนะไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ